ขอเสียงปรบมือหน่อยครับให้กับแฟชั่นโชว์ชุดนี้ครับขอเสียงดังๆมาเลย และอีกสี่สาวนะนี่คือสาวๆที่ผ่านการประกวดนะครับ Paul Frank New Idol สองพันสิบสี่ ก็คือปีที่แล้วนั่นเองนะครับเดี๋ยวเรามาพูดคุยเดี๋ยวให้น้องๆพักผ่อนก่อนเดี๋ยวขอให้เป็นชายหนุ่มเนี่ยคุยกันแบบแมนๆดีกว่า คนนี้ชื่ออะไรนะ โอ้โหอย่าปรบมือหน่อย แล้วคนนี้ล่ะ
สวัสดีครับ
เอ่อชื่อฟุ๊กใช่ไหม
ครับผม
พี่ชื่อตั้งใจนะครับผมนามสกุลเอ่อตุลาคมนะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาพูดคุยกันดีกว่าครับหลายๆท่านคงทราบดีแล้วนะฮะว่าทาง Paul Frank เนี่ยมี Paul Frank คาเฟ่ด้วยทราบกันหรือเปล่าครับ ไม่ทราบวันนี้เดี๋ยวผมจะบอกให้ฟังนะครับมี Paul Frank คาเฟ่ที่แรกบนโลกใบนี้ช่วยโหให้หน่อยได้ไหมฮะหนึ่งสองสาม ขอบคุณมากครับผมเป็นลิขสิทธิ์นะครับจากทาง Paul Frank นะครับก็ได้ไปเปิดที่ เซ็นทรัลเวสเกตนะครับเมื่อวันที่ ยี่สิบแปด กันยายนที่ผ่านมาครับบรรยากาศภายในร้านเนี่ยน่ารักอ่ะน่ารักเหมือนสองคนนี้เลยอ่ะ ถ้าน่ารักเหมือนสองคนนี้อยากไปเปล่า อย่าลืมไปนะครับผมบรรยากาศน่ารักมากเลยฮะอย่าลืมไปถ่ายรูปด้วยเจ้าจูเลียส the Monkey นะครับผมเอาล่ะถามทั้งสองคนดีกว่ามีโอกาสได้ไปหรือยังสำหรับ Paul Frank คาเฟ่ครับเอาแล้วมีออกัสครับ
หรือยังยังครับ
ครับผมไปแล้วสิครับผม ไปก็มันได้ไปด้วยกันอยู่เออ
อ๋อ
ครับผม เป็นปุ๊กเป็นปุ๊กอ่ะ ไปด้วยกันอยู่ปุ๊กอ่ะเคยไปยังบรรยากาศเป็นไงบ้างครับ
ก็เอ่อเสื้อผ้าเยอะหลากหลายดี
อ่านะของกินก็เยอะด้วย มีมีของกินก็มีของกินเนี่ยน่าอร่อยมากเลยนะครับแม่สองคนนี้เนี่ยเป็นสองคนที่พี่ชื่นใจมากเลยนะครับ เอาล่ะตอนนี้เนี่ยเดี๋ยวจะให้น้องๆเนี่ยทั้งสองคนเนี่ยพูดถึงความรู้สึกหน่อยที่ได้ขึ้นมาบนเวทีแห่งนี้ นะครับเริ่มจากฟุ๊กแล้วกัน
ก็รู้สึกตื่นเต้นครับผมแล้วก็รู้สึกเป็นเกียรติมากครับที่ได้มาร่วมงาน Paul Frank New Idol สองพันสิบห้า ปีนี้ครับผม
ครับผมเป็นไงเห็นสาวๆยี่สิบคนแล้ว
โอ้แต่ละคนสวยๆมาก
ครับผม
ก็ตื่นเต้นแทนครับผมแทนว่าใครจะได้ครับผมก็
ครับ แอบเชียร์คนไหนเป็นพิเศษหรือเปล่าครับ
ก็ไม่ได้แอบเชียร์คนไหนเป็นพิเศษก็ให้กำลังใจทุกคนครับผม
อ่า ถ้าไม่เชียร์ยี่สิบคนนี้สามารถเลือกได้นะครับที่อยู่ตรงนี้ไหนคนไหน ยังโสดบ้างครับคนไหนยังโสดบ้างครับให้ให้ฟุกเลือกหน่อยครับไหนชูมือขึ้นหน่อยหนึ่งสองสามเออทางนู้นเลยนะครับไปเลือกเลยนะครับ โอ้โหอ่าถามออกัสบ้างดีกว่าครับมาเป็นไงบ้างมาร่วมงานในครั้งนี้
ครับ ครับก็ดีใจแล้วก็เป็นเกียรติมากเช่นเดียวกันครับที่นี่ก็เป็นการเดินแบบผมครั้งแรกๆเหมือนกัน
ครับ
อ๋อครั้งแรกเลย
ไม่ค่อย ใช่ก็รู้สึกดีใจมากที่ได้เดินแบบของ Paul Frank New Idol สองพันสิบห้าครับ
ครับผม ครับ
ผม
อยากจะให้น้องเนี่ยให้กำลังใจหน่อยทั้ง ยี่สิบ คนที่ผ่านเข้ามารอบสุดท้ายนี้
ครับก็ผมคิดว่าทุกคนคงมีจุดมุ่งหมายเป้าหมายเดียวกันครับแต่ว่าคนที่ไม่ได้ก็อย่าเพิ่งท้อครับเพราะว่าเราชอบอะไรเราอยากทำอะไรผมคิดว่าถ้ามันเป็นความสุขผมก็อยากให้ทุกคน
ครับ อ่า
เดินต่อไปเรื่อยๆทำต่อไปเรื่อยๆครับ
ครับผมความสุขของพวกเขาคืออาจจะเป็นการประกวดความสุขของออกัสคืออะไรครับ
ได้ มางานแล้วก็เจอแฟนคลับทุกๆคน
อ่า เฮ้ย อย่าไปยอมเฮ้ย อะไรเนี่ยอ้าวพูดอย่าไปยอมวันนี้ ไหนๆเราก็เป็นรุ่นพี่ในวงการบันเทิงถึงแม้ว่าเรายังอายุยังน้อยก็ตาม
ครับผม
อยากจะให้กำลังใจกับ ยี่สิบ คนนั้นหน่อยครับ
ก็ทุกคนมีความตั้งใจเหมือนกันนะครับผมก็อยากให้กำลังใจทุกคนว่า
ครับผม
ใครที่ได้วันนี้ก็แสดงความยินดีด้วย
ครับ
และสำหรับใครที่ไม่ได้ก็ถือว่าเป็นก้าวแรกในวงการบันเทิงครับผมก็ขอให้ก้าวต่อไปแล้วก็ตั้งใจทำงานต่อไป
ครับผมความสุขของฟุ๊กคืออะไรครับ
ก็ความสุขของผมก็คือการได้มาร่วมงานแล้วก็มาเจอพี่ๆทุกคนครับผม
อ่า ใกล้เคียงตอบได้ใกล้เคียงมากจริงๆแล้วเนี่ยรวมคำถามคำเดียวถามเดียวเลยก็ได้เอาล่ะตอนนี้นะให้สองคนฝากผลงานหน่อยฟุ๊กฝากผลงานหน่อยครับมีผลงานอะไรบ้าง
ก็ฝาก
ออสเซอร์เลซูเปอร์
ก็ฝากภาพยนตร์เรื่องมอนซ่อนผีนะครับ ยี่สิบเก้าตุลาคมนี้แล้วก็ซีรีส์เรื่องรักบวกเกมนักเรียนสี่ภาคครับ
ครับ
Class of Love สิบหก ตุลาคมนี้ครับ
อ่าพรุ่งนี้นะใช่ไหมพรุ่งนี้ใช่ไหมอ่าโอ้โหนี่แฟนคลับตัวจริงนะครับเนี่ยเยี่ยมมากครับผมนะเอาการฝากผลงานหน่อยครับ
ครับก็ของผมก็มี Love Sick The Series ซีซั่น สองจุดสอง ตอนสุดท้ายครับ
โอ้โห
วันนี้ตอนสุดท้ายแฟนคลับ
นี่สรุปเอ่อนี่ตัวปลอมนะตัวจริงก็อยู่นี่นะครับผมออกัสนะครับนี่ออกัสอยู่นี่นะฮะ
ครับก็นี่ก็เป็นวันนี้ก็ใช่ไหมวันนี้ก็เป็นตอนสุดท้าย
ครับ
ใช่ครับก็อย่าลืมดูนะว่าพีทจะเป็นยังไงสมหวังหรือเปล่า
ครับ
แล้วก็เช่นเดียวกับบุ๊คครับก็มีรักบวกเกมนักเรียนสี่ภาคหรือ Part of Love ที่จะ on air พรุ่งนี้ต่อจาก Love Sick ครับตอนสองทุ่มห้าสิบทางช่องเก้าครับ
ครับผม อ่านอกจากฝากผลงานแล้วหัวใจนะครับอยากจะฝากไหมครับ
ครับก็ฝากฝากไปหมดทั้งหมดเลย
ฝากฝากให้หมดเลยนะฮะ